หายลูกไข่โอ um> ้ยจะพาไปหายท้องไข่ซื่อไข่หมดเข่หมดนอนพันกระเซ้าพี <s <S ่น้องเลยลูกไข่ไข่แห้งบ่ไปพาไปหาหมอบ่อึดเงินอึดเงินเออเอาไม่ยาเราทั้งผุนเขาเอาบิ่งแล้วบ่เอาบ่เบิ่งซื่อเอาเบิ่งซื่อเอาไปเพลกระึดเอากินกระุดเอาเบิ่งบิ่งซื่อเอาเจ้าคือบ่ได้ บริพาลูกเจ้ามาพี่สะไม่ได้มาเพก่อกอึดเงินเจ้าก็อึดเงินเพื่อมือแต่นั้นเช่าในวานนี้เข้าไปอ๋อหาก็ะมาปู้<ะ>ปมาจะประยามอืมยาเยอะนี่บริกินเลยลูกเจ้านะดูเอาเป็นไข้บริสบายไปรบริกินยาพี่นองเลยอึดเงินผมมีเงินแล้ววะบมมีเงินพาลูกไปหาหมออืม กาบสบายดีนะ,ว,นะวันน่ะเา้าพอลุงแม,ม่ป้าเบิร์จูกขู่จูกคนมาชมองชู่บอลเป็นหร,นะเนรอเนาะมื้อนี้พี่น้องเลยมาเพื่นอนนานาหน่องร้อยพี่น้องเอลยหน่องร้อยกะที่บอกกัมาถามเนาะเป็นเวลาเช็ดน,น้นองของหน้าอลไรแต่ช่างเงินก็ยังไม่อยู่พี่นออ้องเลยเดี๋ยวไปดีกัถ่า่างมาก่อนเนาะเราจะพูดแ,แม่เพูดว่าถ้ากัมาจะขึ้เนเนเพราะว่มีคนอยู่ขึน้นเงนบางแห่งกันเราพยายามดู ลูกเราเป็นไข่อยู่เป็นอะไรลูกเราเป็นไข่อยู่ทั้งบาทเป็นอะไรเราอาจะจ้างคนพยายามที่วันนี้บ่แม่น้องลอยเจ้ามาจะใช่เจ้ามาแต่ลี้ยมลูกให้โอ้ยเออน้องลอยเห็นจอยเห็นลูกเออขังคอยชาวนื้อกะให้เอาไห้ให้ยังคือไหดูกให้ดันแต่ลูกไข่ไหลูกไข่ดูสบายดีพี่น้องก่อนสบายดีไหลูกไข่ โอ้ยยังพาไปไห้ทอดไข่ซื้อไข่เงอ่ไข่เงือ่ฉันนอนบนกระเช้าี่น้องเลยลูกไข่ไข่แห้งบ่บุญเดีพาไปหาหมอบ่อึดเงินอึดเงินเออเอาไม่เงียะเราก็ทั้งพูนเขากอาบัวเบิงแล้วบ่เอาเบิงซื่อๆเอาเบิงซื่อๆเอาไปเพลกระดดเอาเอากินกอะดปดเอาเบิงเบิงซื่อๆเอาเจ้าคือบุญดีบุญดีพาลูกจอม้าพี่ใช่ ม่อไหรมาพอกบบเก,ก็บเงินเจ้าก็นเงินพ่อเมื่อแต่านัะเช่าในี้นาวนาน,นี้ข<อ>้อไปอ๋อมาเพื่อหมาจะกระยามเอม้ยาเยอะนี่บริกินเลยลูกเจ้านะโดยเขาเป็นไข้บสบายไปรบริกินยาพี่น้องเลยเงินผมมีเงินแล้ววะบมมีเงินพาลูกไปหาหมออืแต่ว่าพี่น้องเลยจะอยู่คนก็นลำบากเลย เอนอง้อยนะเี่นอะไยลำบากจุกใบาอยาเมื่อดูเขาไม่อยากใช้เว่นได้ถึงเก็บตาเกียรตาเพิ่นเพิ่นวานในใดก่อว้าใครใครอยาเมื่อดูค่ะอือเจ้าเสียเจ้าเสียวเอาเมื่อไรเพิ่นกับบ่ได้วานในใดรดบ่อใพ่อยาเมื่อใครเมื่อใดอยู่อยู่นี่เขาบ่ได้เบิงฉันแม่ตัวเองได้อยู่ผุนใดเขาบ่ได้เบ้งเขาเบิ้งเล่ตานบ่เหมือนมา บังตางกันตายเงินมันเงินไายเงินมันเนาะโดยเออเออแมนความเจ้าแมนความเจ้าโดยน้องร้อยสบายดีพี่น้องดูเปล่าสบายดีก่อนสบายดีนั่งหละเออเห็นบมอพระเต่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวสางพันมาแล้วพี่น้องเลยวัางเลยเออถ้าก็มานี่ถามาแต่วันสปอคเนาะวันนี้ค่อยไปไปแต่ สิบเอโมงอ๋อพันไปแต่สิบเอ็ดโมงนะพี่น้องมานี่ไปแต่สิบเอ็มงฮะกมาโดยมารียะริยามนี่อย่าอย่าไปเฮ่ยโทรศัพท์เจ้าโทรเข่าได้บอโทรออกไดบอโทรมาโทรนี่จะไม่เพลินยู่ไสเขาม่าลดหกนี่ลดหกโดยยุไสเลย จังเออเฮามาหพี่ห้าเห็นเลยเห็นบมดเลยไปทางใดมิจฉกยังจับไปทางใดเต็มห้อนอ่นเหนือไม้มีเสาพร้อมบ่ไม่ได้เสามีแต่ไม้คงจองมีเสาพร้อมได้สามเสาคือว่าคันจีแมนได้นี่มีแต่ไม้เมต็ม,ม,ตม,ตมห้อนหกคนลูกเอ้ยคำามาพี่นะเราอยช่องคนอยู่นะนะหน้าหน้าหู้อนเออมันไม่เจ้าบ่เจ้า เดช่างกามาพอดีเลยพี่น้องเลยโทรก็ได้ฉันงานรูแหกนี่หนอไไหนกแล้วใด้โทรนี่นอกใด่บ่คือเก่าแล้วเข่ามาผิดโทรบ่ได้ตายโดนโทรได้บ่โทรซ้ำโทรซ้ำหลังโต๊ะมีบ่เมืองร้อยมายืมก่อนดูกทีโทรหาพี่ก่อนนี่อ่ะสร้างคำว่าพี่ก่อนเจ้าโอ้ชิงหอดงานดองลูกชายพีน่น้องเลยเออ ไก้เลยวได้ไหนิไก่เขามาโมอมเขามาเลยอีกมืดม,ม,มือเลยแหละบางทีนึ่งมาเฮือนเขาไปเลยแม่นบอกแม่เลยยาให้เซนจ้าม่ลิดน้ำเลยบางทีนึ่ง <ๆ S 1> มาดุ <ๆ S 1> มากรงเว้นสบายดีพี่น้องก่อนเจ้าเอ้าสบายดีอันพระก้อนเคียวยาพระไว้ก้อนเออเออบงสิอันนาปูนนะปูนปนะจะเอาจักซอปูนนะโดยตรงห้องน้ำเลยวะโดยสร้างเขามาในชายสร้างจักซอปูนเออเจาห้องน้ำเลยกับด้วยหาเปลาพวกเปลาเตา เอาฮกเป่าเอาฮกเป่าเนาะแล้วบันีฮันอาณาดินบอกนี่นี่ดินบอกหรเองอมูดินบ็อกหรือดินจีเอาดินบ็อกดินบ็อกเนาะดินบอกสีลอยเอาีอยหาชีลอยหาบอกสีเด้เล่นอีกอะเบิงบงสีโรหาคนก่อนโรศั์มีเงินอยู่บล็อกหน่อเนาะเบ้อกันหนึ่งสองสองจากนี้เงินอยู่บล็อกสีโชซังเลยใช่ไหม สบายพี่น้องเลยก็เสาก็มาเลยทีนเสาเลยี่เสายัางยังบ่ทันแล้วทันแล้ววะไม่นช่ไหมขั้นแล้วเขาาวเอามาให้เลยโดยขึ้บบบน,นบ่เบิ่งเงินบ่ได้นะวงงนะ่ะเสาเอาสีเสาเด้อเสาดีๆอะไรก่อเสาเนอะเสาห้องงามนะสีเสาเฮ้เดี๋ยวคอยสั่งตัวนี้ก่อนออมันจังชี้บ่ลืมมันหลายอย่างผมไปสั่งบ่เดียวจื้อบ่ได้พี่น้องเลย นี่สีสังโตนีเเตน่เปิดเสียงตอนไหนวะไปเปิดเสียงตอนนี่ถูกบ่เออพี่น้องเอ้ยฮัลโหลโดยสบายดีเอ้ยอันน่ะเขาว่าอยากสร้างง<ช>ันอยากสร้างอานน่ะดินบอกน้ำเอือยได้บ่กระปูนนำมาส่องอยู่อ,อ,อยู่บ้านวังคูนนี่เออเอาไปไรดินบอกอ่ะดินบอกใช่เป่าสี่ร้อยห้าสิบดินบอกสี่ร้อยห้าสิบก่อน อันนั้นเองอันนั้นเองอ่าปูนอ่ะเอาเจ็ดสอบอยู่อยู่ห่านเจ้านั่มีหินขายบ่เอืยเป็นเออ่มีคกันว่าอันนั้นอ้นมีอยูเบอร์ลุงเป็นขายอยู่เออรถเทเลอร์นะเอ้ยหินยัดอันเจ้าอันอันนั้นเออช่วงเบอร์ให้น่ะจะเจ้าโจหาเขาเองเออเออหินอย่างอย่างอย่งอย่างไรเนอะโดยโดยโดยเจ้าอันเชิญอนรายการแล้วช่องมาทำวัอแอปได้บอ อ่ามันบ่มีสัญญาณอยู่นี่เฮาซื้อบิลลี่เออๆเออเจออยู่โดยบิลลี่เอาดินบล็อกซ์้วเอาไปยังไงเอาดินดินบล็อก450ก้อนแล้วก็เอาปูนนะ7ัอบปูนเคลือบเท่าไหร่เอาพอเพื่อเอาไว้ใช่พอจะต้องได้เทนี่เนาะ7ัอส7บอัดสอบเลวก็เอาเอายังอไงจ้ะจะยังอีกสอบแล้วก็เสาด้ตีนเสาด้เสาเสาปูนน่ะบ่เสาห้องน้ำ่เด้วเออเสาห้องน้ำจะมีขายบ่เอ้ย

เท่านั้นแล้วเจ้ามองไม่ตอออันนี้ก็อพัฒนาได้ตีนเสาเลยโอเคใชมีแต่ซ้ำซ้ำนั้นเลยไอ้อนาเจ้บโดยโดยเอาปูนกระบอกก่อนเดียวแตนีตัวอื่นที่สร้างกำลังก็ได้ปูนปูนเขียวก็ได้ปูนเขียวเอ่ยโดยโดยโดยไม่แต่เขามาส่งให้เขาเขามาส่งเราได้เอาบินมาเก็บน้ำเมาอยู่ก็ได้อยู่บ้านของคุณหินน่หินมาโดยโดยแป๊บนึงได้อออเ Soon song, soon rồi 917 917 chết 88 088 088 pet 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 rồi soon rồi pet cạo nung chết pet pet soon ok ok rồi, ok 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 อ่าบันนี้เขาสิโทรถามทรายได้บันนี้เลยเออทรายทรายพอเขาสั่งแล้วด้จ่ายเงินแล้วเรียบร้อยเลยทรายกับหินให้เขาถอดไม่ไดแตจโทอดทับนันเบิ่งหน้าจอมันมีอันฉันยันขืนอยู่บ่อพี่น้องเอ้ยตายเลยกราเจาเข้ามาโทรหาเขาบ่ติดพี่น้องเอ้ยมึงมีเลยเช็ดบันนี้สิโทรหาเนีได้ป่ะเขามาส่งหินหรือส่งทรายจะเห็นอยู่บ่ทรายไม่ได้ยุ่นหันน่าจะมีเนาะ ฟีลอยเนาะมีมีมีถาม่ลอยมีบ่สิไม่เลยลอยเขาหาเอาหกคอกัโดเอาสร้างเครื่องับเดียวเลยพี่นนอะไอ้พ่อบิลลีก็เรมอบินเลได้ตันนี้บินเลฟีลอยเนาะเออพอฟีลยฮัลโหลโดยเอออาณายุหัตหันเอ้ยมีท่อฟีลอยบอกางบอกโดยโดยโดยมีมีมีเอออาาวงเถอะเลยเอ้ยอันเป็นว่า เส้นหาเอเครเลยวขประทานอยู่ในช่องเส้นปอันนะจะเอาจะว่วงเลยเอาจะว่งโดนน้ำลยเอาหกน้ำเออจะขแอนอยเอาหกอันเลยเอาหกอโดยเอาหอันเบิรบอกเออพรปิดพรอมพปิดพร้อมปิดสองันเลยพาาปิดสองอันรปิดสองอันเลย Đồng đó. Rồi. hút, Rồi rồi, bớt luôn ừ. rồi. hai tháng mua cái này, mua vít một chút. Ờ, đâu Được rồi. hà cái trở lại cho ni bơ quá. Nằm say. quá, hàn nhưng quá nằm say nhưng quá. Hàn lao Hàn say hàn say, vâng say. Vâng say. Vâng say. đôi ơi. อะไรช่วยนินมาเปิดเชียงนะตัวนี้วะ่ฮัลโหล่เรา้วโทรพิดแล้วตันตัวนี้เวียงไช่เปนบอกเยไม่ใช่เออแม่ละดินไช่ศูนย์สองศูนย์เก้าแปดแปดแปดหกแปดเก้าแปดโอ้แปดหลายตัวเลยพี่น้องไห้จลไล่จ่าเลย ตาตุกขอ่าข่ <c oughs> อยเบอร์ข่อยนะ่าจจะโทษบติดเพราะวะ่ามันเป็นเบอร์อันนี้เดี๋ยวพี่นออ้องเลยอ่าตัวนี้น่าจะโทษบติสมองมีคนหับ ใายนี่หน่าจะยั่งพี่น้องเลยหนาจะยั่งใายเนาะบ่หน่าจะยัง,ยยงบ่านนบงม,งมาพอเขาจ่ายเงินแล้วเราอาจจะขอามาส่งให้เลยเลแต่ว่าหินนี่หาสื่อ,อยากเต๋หินติโทษใส่เบอร์ตัวน,นั้นแล้วตโทรใส่พี่น้องเลยขั้นเขาเดี๋ยวไปจ่ายเงินกับครแน่แบบว่ามอหอดผีดแ,แล้วมีมีแต่ว่าเขาจะามาลุ่มไฮดรอล์ดนะนม,มีคนนับสายาใช่ไหมอเห็นอะไรนอกบ้านนี้บัดคอยบัดทิมเบอร์คอยไว้ให้บ้านนี้ทิมเบอร์ไว้ให้กัน มิจตว่าอันนะเอาเบอร์จะมาเบอร์เจ้าเจ้าถือติดตัวตลอดบนโทรศัพท์นะบอกว่าแล้วเออเออเออสบายปะนี้มะเอาเบอร์เจ้าปะนี้ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามศูนย์บอกเบอร์โทรสั่งศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่สี่แปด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 เก้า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 สองหนึ่งสองหนึ่งเป็นนอก ะพี่น้องเอ้ยสั่งหินสั่งทรายสั่งอันนี้ถานี่มาบัดเดียวได้นี่ถานี้เพิ่นจะเอามาส่งให้คือยิมมาส่งให้มื่อนี๋ตที่แต่ว่าคันว่าคอยชิทถาพี่น้องไอถาเราเรามาส่งก่อนแต่ว่ายัางยังสั่งทรายทางนี้ก็สั่งโดนเติบเลยนี่ผมเห็นเพิ่นมาส่งเลยพี่น้องเอ้ยถือว่าเครื่องเอาซ้ํานั่นก่อนเนาะบ่มีปูนมีปอกอันนี้ก่อนเนาะแต่เสาน่ะมันเสา3เมตรมันก็ซ้ําเสาเฮือนผมเลย3เมตรสองเมตรถพอดีนะครังเมตรเพื่อเฮาพังก็พอดีเพราะว่ามันสูงประมาณ2เมตรนี่ก็พอดีพี่น้องเอ้ย พอดีบ่บ่ห่อนบ่นาปันใดอแล้วคือบ่หาบบ่เบื่อนี่วะไม่คือเพราะทำหอนง่ายอีกเนาะอ่าไปท้ามื่อก่อนนี่ก็คือว่ามืออื่นมาเหอจะไปท้ามือหนันกกว่าสองมืออีนบอกมีแต่สองมือทามือมาหอดเออโทนพื้นนี่ก็โทษบ่มีบ่เบื่อโทษอีกด้วยฮะโทษกับบ่ฮับนะรับซ้ายเลยนะแม่นบ่หรือว่าเขาจะยังหาป่าหยาบบ่ ฮัลโหลโดยสวัสดีก็อันน่ะสายอันน่ะเข่าคนเข่ามาชงให้แล้วบ่อยู่บ้านบ้านวังคูนเอ้าคุณเรียนร้านยังไงล่ะโอ้บอกบอแมนบ่เฮาเฮาไปสั่งมือเสาว์จ่ายเงินนลำพันแล้วล้านหนึ่งมะเสาว์นี่อยู่ห่านจ้ะสั่งแต่สายโดยเขาจะสั่งแต่สายจ่ายเงินนลำพันแล้วล้านหนึ่งเอาเบอร์โทรไว้เพิ่นแหละ โดยโ,โดยโดยโดย,โ,ดยโอ้ยเราเราบูเห็นหูนหยังเราว่า <c oughs> เมียเรา่ะหัวชงใส่ผัวไปทางอื่นบ่บ่บอกเมียเท่ากับถ่ายยดยพี่น้นองเลยเอ้ยเอาโทรเมื่อกี้เติมเงินอ๋อเบิมมาะจะโทรศัพท์น้อ,น 200, นองร้อยเดี๋ยวขอเติมเงินเขาแล้วเ, <c oughs> เขาโทรเ,เ,เ,เขาเขาโทรเขาช่องเครื่องนี่สบายถ้ามีคนโทรเขาเอาหิหหนเอาใส่ย,ยังเอายังมาส่งหาบอกเขาเลยเด้อจะไปรัดเอาเขาเรดเดอร์โดยศูนย์ ศูนย <3, 0. S 2> ์สามศูนย <40 9. S 2> ์ศูนย์สามศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์แปดสี่ส<า>ี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าอืแม่เลยอ่ถาถ่ายถ่าถามิเตถายชัวรนี่ถายอย่างเดียวเขาเจ้าเบิกเงินไปหาล้านได้เหมือนอะไรเปิดเงินเดือนเราก็้ามาฟข้ บุกโชไล่บุกมีคนหับชายบ่บุกมีลีกัสตินออกเพลงนี้เนาะเดี๋ยวฮัลโหลด้วยสบายดีไอ้อันนี้บิลลี่เด้อเป็นไดรใหม่นะไอ้เป็นไดรใหม่ใกล้แล้วบ่พัดลงมาไอ้เห็นบบแว่ามีอ่ะปัสบายลูกกับปสสายโอ้ห่วยยังอีกจักมือนะประมาณจักมือแล้วแจลงมาให้ก้อนนั้นมาหามิดกัเด้อโอ้ได้จะคิ้วอะไรตอนนี้นะ หาคนทิ้งนะซองเฟาแล้วก็เศร้านะตามเศร้าไม่แพนนะฮ้าห้าสิกมันที่ขี้อยู่ในซองเคฟนี่แหละเออถือว่าได้ได้ครบเบิ้ล้วบิหมตะเจ่ปาน่ะปานแล้วเบิแล้วบ่ยังยังไม่แปดยังพอย่างอะตองลาโกปอกะอันนปานนะเอออือืมอืมม่ไดว่าเจ้าม่ได้ว่าเจ้าแก้ต้นนั้นลงมาก้กนแล้วก็ปาดอาแล้วเบิดบับเดียวได้จังจ่ายเงินเบิดบับเดียวเด้อเพราะว่าบ่สามัจ อย่างวาตอ้ปมยางมทเราเพราะว่าช่างเลาจะ่เฝ้าอย่าเหตดเฮือนนะเขาหยั่นพลตกนะอยามันเป็นย่างผลนมาจะนอยมันเห็บ่ได้หยัานพลตกกันแล้วชุดเจ้าก็ยากคือกันได้รับพลตกขีอเจ้าเอาใหม่มาแห้งยากแห้งยากเลยเป็นลงมาเดือโอเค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 สันโดยโดยเข้าใจข้าใจโดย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  โอ้ยเราเมียรเ,รเราเป็นไข่แล้ววะเมียเราเป็นเป็นไขก่กะอา่าแต่ว่าขั้นไปเห็ดใหม่แล้วกไปเห็ดลายค้นไงเปน้นองเลยกะกะเอาใหม่ลงมากขั้นวรเยี้ยผลมันสียานกผลตกกับพอแหง้งบะนี้เข้าทูนี่อัาน,นเข้าสร้างแล้วเนาะตัวนี้แล้วก็เรื่องใช้นี่เรากำลังขีดทามพัวเราอยู่นี่ <ừ> และ้วก็เรื่องใหม่เนี่เข้าก็โทตามให้แล้วพี่น้องเลยมือ่อไหรว่าขอา่อยชาเด้เงินน้องร้อยเนี่ยข่อยช่างแต่โดนแล้วแล้วเงินข้ามมีเงกะแม่บุญธรรมมันก็ฝากมาเรียบร้อยแล้วมีแต่ว่าครบแล้วแมีแต่ว่าถ่าเขาจะ เออบางเทือเขาก็ไปสั่งตาไว้ก pues oh, yeah. ็ได้น mm ี hmm. ่แหละดนไหนได้มันช่องช้ำทิศแล้วบอกต่เอาสั่งใหม่นี่ก่อนชงการพุ่นเนาะบักดนโดนหนึ่งก่อนชงการดนเติบพี่น้องเลยยืดคือว่ายังยังบอท่านได้หนาได้ล้างอย่างนั้นนี่กะกะมีแต่ว่าสีสั่งหินนี่ได้บ่เนี่สั่งแล้วเขาจะได้ได้พักไปประมาณมุมสี่ห้ามือคนละโดยว่าบางทีชาวเก้าเนี่ก็ขึ้นไปหาลุงตาเขาหน่อยโอ้บอกชาวเก้าซ้ำซิฟอยู่เงินลุงตาเบ่บางทีหนึ่งก็มาเงินเขาอื เลยอยากให้เสื้อบาบูนี่มาเลยโดยโดยโอ้มาแล้วมาลิงก์กับเว้นไลยโดยโดยโดยแต่หกมุมหกมุแหลงหกมุมค่ะหกมุแหลงเนาะโดยอยากให้มาลิงเลยมาหับนางอยู่พี่แล้วหับนางต้องกันโดยโดยสาวๆต้องกันนั่นแหละหับสาวเนาะโดยแต่ในส่วนของป่าและบาบูนี่อย่ามาควมงานโดยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามาแล้วมาเบิ่งแล้วเอาคือว่าบ่ถือต่องว่ะชูน ศูนย์ชองศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดแปดแปดศูนย์แปดแปดเทื่อว่าบัตถือต้องวะเองก่นนเราเบอร์ให้บัตรถือมันเขากดบัตรถือวะย้วจะกดบัตรถือกี่นิพ่ไม่อกจะโทรหาลไหมติดจะโอ้ยันกดบัถือพี่น้องไงนี่นี่นี่ก็คือโดยสบายดีเอ้ยอันน่ะนี อันนะ่ะเขาว่าอยากอันนะ่ะสร้างหินน้ำเอื่อยได้บ่เพราะว่ามีอันนะ่ะเอื่อยพนยิยูหันก่อสร้างพนเอาเบอร์ให้เขาเออเอาแต่เจ้างือใจเองน,นะอยู่บ้านวังคูนนี่นะอเอื่อยเมืองเชโปนนะี่นะอยู่ทางพนมวงนี่บ,บ้านร่งคูนเในพนมงเลยบ่แม่แม่แม่เออทางเข้าสบายอยู่บ่โดยทางเข้าสบายอยู่เข้าได้ปกติเลยรถเข้าแก่ไมมคุณมึงเออใช้ได้จักวัดกอนอันนะ่ะรถรถตัวหน่อยตัวหน่อยเนาะหกหลอดหกหลอหน่อยนี่เถอะเลย เราอันต oh, ัวตัวหินวาหินเนี่ยเออวงวงคอยถามออ้จะกอนเด้อโดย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 สิบอันนั้นิเม็ดก้อนสิบสิบกับเสาเม็ดก้อนสิบเม็ดก้อนกับเสาเม็ดก้อนบอกโดยมีรถดมีรถอันมีรถอันรีบรออืมรีบอได้แล้วก็หาผิ มีจิ๊บสองล้อมีจิ๊บล้อมีหกล้อเอ่ยอ่ะงไหนตรงไหเอาเอาหกล้อเอ่ยหกล้อถ้เลิกมาชงค่ะพร้อมหกล้อเนาะเราถามอายจอนเนอรโดยโดยโดยหินไม่ต้องนี่เราหินนะเอาเทคข้ามเทวยนะแมนแมนโดยโดยแมนแมนเอ่ยโดยโดยเทคข้ามนี่เระแมนแมนแมนเทคข้ามเทพื้นนี่แหละผ้าให้จอนเนอร์โดยหกล้อเนอะโดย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 ทางตอนนี้จะเพิ่มกับโดยโดยอ่าเราถามก่อนพี่น้องเอลย ถามอายแล้วก่อนเออมาถามผัวแล้วก่อนเอ่อจะตัวนี้มันเขาสร้างไม่ใช่แต่เขาสร้างมาว่าของชาวปรทศไทยก็มีบ่หินมีบ่เขาไปเลาะนี่ยากแต่แท้ได้โมเดมีมเขาไปสร้าง,งเห็นเ,เห็นเ,นเ,นเนบลลี่เพิ่นเพิ่อนวอาว่าไปสร้างยูฮันนั่นยูลุมฮันยูทางโค้งลุมบันฑบอ่อฮัน<ม>แล้วคอยนะ่ะไปสร้างแล้วแล้วเขาว่าว่าหินนมืดแล้วเด้อเขาว่าฮะก็มืดนี่แหละใช้เขานี่ยบ่ไดเอามาขายแล้วเขาว่า มีแต่ให time, 50, ้ไปสร้างเอายูโฮงมันเพราะว่าหินมันเลื่อนน่อยแหละกัยากมันนะมันหาซชือยากแล้ววะอยว่าบถือช่วงพอดีเลยหาชือยากกันเนาะพั้อพอพพักขยมพักขยนี่มันเขาทางหะเขานาอี่เมืองพิระเออเอพักขยอ้พันาวแทางพิราบขเขาเนนขปขาาบเเอ บอคายดอกอยู่นอกนี่ไปคายไงพอดีขจจจับเิดกลุ่มเลยจับมาเลยแหละพี่น้องเลยไม่ได้ว่าถ่าเพิ่นแต่ว่าอันเฮนนี่หั่นค้าแมามันไก่นี่กะราคามันกับสีประมาณหลานสองหลานนี่แหละเท่าที่คอยไปถามขจ้าได้แต่ว่าคือจะเก่ากับสีบูแพงมันได้แต่ลินี่กะคือห้องหูแล้วมันหาซื้อเนี่ยมันก็ต้องเดยเขาไปเอาไก่นะแต่มันกับสีแพงแน่พี่น้องเลยเดี๋ยวนี้ฮะไม่แต่ว่าถ่าขจามาทรงแล้วก็ตัว ตัวนีกคือเงียบเลยวะตัวชายนี่นะเบอร์ยังวะทรงทายนี่พี่น้องเลยคือเงียบเลยเนะยาะคือว่าเขาจะโก,ก,กลับเด้อบัญหัตบัญหาเท้านั้นพี่น้องเลยข้าเจ้าโบทันมาจากเือ,อน,นี่นะเฮายามันคำก่อนนี่นะพี่น้องเลย <c oughs> อย่ามันคำม,มันหมืดก่อนเนะาะเจ้าหน้าที่อะไเลยเอ้าก็มีแต่ว่าข้าสันกะ ถาก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่งมาก่อนเป็นอีกคลิปหนึ่งนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าเพิ่งมาก่อนแล้วก็สีโทรมกับเพิ่มนี่กะเรื่องราคากับสีล่มกับเพิ่นพี่น้องแล้วก็สีบอกทางผู้ใหญ่จะบุญเนาะหรือว่าทางแม่บุญธรรมพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ให้เอฟซีเดือดหูน้ำกันพี่น้องเอ้ยเอ้าเป็นยังไงก็ท่าเบิงท่าชมน้ำกันจะน้อยเพไปแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีให้น้างลอยสบายดีพ่นอแม่